สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ช่องรักป่าก็พามาเที่ยวป่าเที่ยวดงอีกตามเคยครับ มาเจอกับต้นว่านอีกชนิดหนึ่งครับ ว่านชนิดนี้เขาเรียกกันว่าพญากาสัก หรือว่าเสือนั่งร่ม เสือร้องไห้ แล้วก็มีอีกหลายๆชื่อครับที่จำไม่ได้ ใบจะใหญ่แล้วก็ลำต้นเขาเนี้ยจะเป็นร่องๆพญากาสักก็จะมีอยู่สามชนิด มีชนิด ชนิดแดง ชนิดเทา และชนิดเขียว อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าชนิดอะไรครับ แต่มันน่าจะเป็นชนิดเขียว แต่ตามโคน ก้านใบก็จะมีแดงเรื่อยๆอยู่ครับ ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ หนอนหรือแมลงมาเจาะชัยใบ อันนี้เป็นเรื่องเล่านะครับ เป็นตำนาน เกี่ยวกับนักเลงเล่นว่านนะครับ ว่ามี ชายคนหนึ่ง เอาหัวว่านชนิดนี้ชนิดนี้ครับ ไปเคี้ยวกินแล้วก็เผอิญไปเจอเสือ ไปต่อสู้กับเสือจนหมดแรงแล้วก็สลบไป เสือก็จะกินนะครับ แต่ว่ากัดเท่าไหร่ก็กัดไม่เข้า กัดจนเสือเหนื่อยเพลียครับ ก็เลยหันหลังเดิน หลบเข้าป่าไป เดินร้องไห้เข้าป่าไป เขาก็เลยเรียกกันว่าว่านเสือร้องไห้ มันเป็นตำนานนะครับ เป็นเรื่องเล่ากันมา ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ส่วนมากเขาก็จะเอาหัวเนี่ยครับ เอาไปหั่นตากแห้ง พอแห้งแล้วก็เคี้ยวกินได้ครับ ถ้ากินตอนสดเนี่ยเขาว่ามันจะแสบร้อน แสบร้อนปาก ต้องตากให้แห้งก่อน แล้วก็คงจะมีสรรพคุณทางด้านยาด้วยครับ แต่ผมไม่ ไม่ได้เตรียมข้อมูลมา ก็พูดคุยเฉพาะที่จำได้ครับ แต่ต้นนี้ก็สูงนะครับ ถ้าวัด ก็จะได้สักสองศอกความสูงสองศอกกว่าๆแต่บางต้นผมเคยเห็นสูงเป็นเมตรเลยครับต้นใหญ่ ไอ้ต้นนี้มันสูงก็จริงแต่ว่าลำต้นมันไม่อ้วนลำต้นผอม แต่ที่เขาเสาะแสวงหาก็คือชนิดแดง ข้อมูลระบุไว้ว่า ลำต้นจะออก สีเทาแล้วก็มีอมแดง แล้วก็มีชนิดเทาคือลำต้นจะเป็นสีเทาๆแล้วก็ชนิดเขียว ต้นนี้น่าจะเป็นชนิดเขียวครับ ก็เคยบันทึกคลิปวิดีโอลงไว้ในช่อง หลายคลิปแล้วครับ แต่เผอิญผ่านมาเจอต้นนี้เห็น ใบใหญ่ดีก็เลยบันทึกอีกครั้งหนึ่ง หัวเขาจะมีลักษณะคล้ายๆหัวมันนะครับ หัวมันสำปะหลังนะครับ ครับก็นำมาแบ่งปันกันชมครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของป่าต้นไม้ป่า พืชพันธุ์ไม้ป่าต่างๆรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้าง ก็นำมาเผยแผ่นำมาแบ่งปันกันชมครับ ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ